Tree Shade Cafe ดำเนินสะดวกนะครับ ก็เป็นคาเฟ่แบบ แนวสไตล์ Gardening and Chill Relax นะครับ อยู่ใจกลางสวนบรรยากาศดีเลยครับ แล้วก็เขาก็มีเวิ้งน้ำนะครับ ให้นั่งมองนั่งชิลด้วยอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวไปชมกันต่อเลยครับ นี่ครับเดินเข้ามาในร้านนะไปสั่งออเดอร์ Tree Shade ดำเนินก็อย่างที่บอกครับเป็น feel สไตล์ นั่งชิลนะครับ chill out in gardening นะครับบรรยากาศเขาก็ เหมือนอยู่ในสวนของบ้านเราอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนตัวอาคารนั่นคือที่สั่งออเดอร์นะครับ ก็มีลูกค้าที่ เข้าไปแวะชิลแวะถ่ายรูปกันครับ ที่นั่งน่านั่งนะครับ ติดบริเวณเวิ้งน้ำนะครับ ที่เป็น ผมจะเรียกว่าไงเนี่ยเป็นบ่อขุด บ่อดินขุด นะครับ แล้วก็มีน้ำฝนหรือว่าน้ำขังที่เติมลงไป ครับก็เป็นบรรยากาศที่เข้ากันได้ดีเลยนี่นะแพนให้เห็น อาหารก็ทั่วไปนะครับ แต่กาแฟจะมีกาแฟ signature คือกาแฟน้ำตาลสดนะครับ ก็ใส่ตัว น้ำตาลนะครับ น้ำตาลที่ได้จากตัวลูกตาลเลยนะครับ น้ำตาลสดเนาะ นะครับ Tree Shade ดำเนินครับ